การอภิปรายในวันที่ 2 เป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี 2556 ค่ะตามกรอบเวลาที่กำหนดไว้นะคะก็เป็นไปตามกรอบเวลาและพรุ่งนี้ก็คาดว่าจะลงมติได้ในช่วงบ่ายนะคะสำหรับการประชุมที่เกิดขึ้นค่ะขณะเดียวกันทางคณะกรรมาธิการการเงินการคลังการธนาคารของวุฒิสภาก็ได้จัดเสวนาเรื่องนโยบายประชานิยมนะคะแสดงความเป็นห่วงถึงการใช้งบประมาณรายจ่ายแบบเกินความจำเป็นตามแนวทางประชานิยมค่ะความคืบหน้าเรื่องนี้ติดตามจากคุณสวภาชาติก้อนนะคะรายงานสดจากรัฐสภาค่ะคุณสวภาคะ
ค่ะคุณณฐาคะสำหรับข้อห่วงใยถึงเรื่องของนโยบายประชานิยมค่ะในส่วนของอดีตรอง นายกรัฐมนตรีนะคะเป็นห่วงว่าจะสร้างปัญหาต่อภาวะหนี้สาธารณะของประเทศค่ะ มีความเห็นจากอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะคะที่ตั้งข้อสังเกตถึงการจัดทำนโยบายประชานิยมของรัฐบาลที่ล้วนเป็นภาระของรัฐที่ต้องแบกรับเพราะต้องจัดสรรงบประมาณแผ่นดินในการแก้ไขปัญหาซึ่งรัฐบาลก็ต้องคำนึงถึงรายได้ชดเชยที่จะนำมาใช้ทั้งการขึ้นภาษีหรือการกู้เงินพร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตในนโยบายการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุชุมนุมทางการเมืองกว่า 7 ล้านบาทว่าอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายและซ้ำรอยคดีหวยบนดินเนื่องจากไม่มีความชัดเจนในที่มาของงบประมาณที่จะนำมาใช้และไม่มีกฎหมายรองรับการจ่ายเงินค่ะ
กับไปโยงเข้ากับไอ้ข้อที่ว่ากรอบวินัยการเงินการคลัง เพราะเป็นการง่ายที่รัฐบาลจะคิดอะไรหวือหวาพิสดารโลดโผนโจรทะยาน อะไรที่ประชาชนไม่ต้องออกเงินรัฐบาลออกเงิน อะไรที่ประชาชนเคยใช้เงินเยอะรัฐบาลก็จะให้ใช้น้อยๆรัฐบาลจะเป็นคนใช้ให้แทน พวกนี้สร้างประชานิยมได้ทั้งนั้น ถามเราว่าชอบไหมเราก็ชอบแต่เราเป็นคนได้รับประโยชน์อันนั้น แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดเป็นภาระของรัฐ ไม่มีครับประชานิยมอะไรที่มันไม่เป็นภาระของรัฐ
ขณะที่การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2556 นะคะ วงเงิน 2,400,000 ล้านบาทในวันที่ 2 ค่ะ ช่วงค่ำนั้นเป็นการชี้แจงของรัฐมนตรีที่ถูกตั้งข้อสังเกตจากสสฝ่ายค้านนะคะ โดยเฉพาะงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการที่ได้รับการจัดสรรสูงสุดกว่า 460,000 ล้านบาทโดยนายสุชาติธาดาธำรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการชี้แจงถึงความคุ้มค่าของโครงการแท็บเล็ตที่จะช่วยปฏิวัติการศึกษาของไทยให้มีความเท่าเทียมและยืนยันถึงความโปร่งใสในการจัดซื้อตลอดจนความพร้อมของบุคลากรครูที่ผ่านการอบรมกว่า 54,900 คน และมีการเตรียมแจกเพิ่มเติมให้กับเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 อีก 1.7 แสนเครื่องด้วยนะคะ ขณะที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจากพรรคประชาธิปัตย์เห็นว่างบประมาณของกระทรวงที่จัดสรรนั้นยังไม่ตอบโจทย์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยเฉพาะความพร้อมของบุคลากรครูและนักเรียนในโครงการแจกแท็บเล็ตค่ะ
ที่พกพาโดยใช้งบประมาณ2ปีที่ผ่านมานี่เป็นหมื่นล้านเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่จะมีปัญหาต่อไปในอนาคต ก็เพราะว่าการใช้เครื่องมือถ้าว่าไม่มีเนื้อหาที่ดีไม่มีครูที่จะมีความพร้อมในการสอนเนี่ย เครื่องมือดังกล่าวนี้ก็จะกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ในอีก 2-3 ปีข้างหน้า
เพราะนั้นการจัดซื้อคราวนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีการจัดซื้อที่โปร่งใส และราคาถูกมาก ประมาณ 82 เหรียญต่อเครื่อง ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,700 กว่าบาท ยังไม่ได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ
ทางด้านพลตำรวจโทชัดกุลดิลกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะได้ยอมรับถึงภาวะการขาดทุนในการบริหารงานโครงการรถไฟแอร์พอร์ตเรลลิงก์ซึ่งโครงการนี้ค่ะจะมีการประสบภาวะขาดทุนเป็นเวลา 5 ปี แต่จะมีการคืนกำไรในปี 2559 นะคะขณะที่การบริหารตลาดนัดจตุจักรที่ประสบภาวะซบเซาในขณะนี้ค่ะทางการรถไฟนั้นเตรียมที่จะปรับโฉมใหม่ในห้วงเวลา 5 เดือนเพื่อให้ตลาดนัดจตุจักรกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะ การอภิปรายล่าสุดนั้นนายสาธิตวงศ์หนองเตยสสจังหวัดตรังของพรรคประชาธิปัตย์ได้อภิปรายตอกย้ำถึงการจัดทำนโยบายของรัฐบาลที่ขาดความเข้าใจและไม่ให้ความสำคัญกับภาคประชาชนโดยเฉพาะการไม่สานต่อนโยบายโฉนดชุมชนให้เป็นรูปธรรมแม้ว่าจะมีการจัดสรรงบประมาณเอาไว้ก็ตามค่ะ คุณณฐาคะสำหรับการประชุมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2556 นั้นนะคะจะเสร็จสิ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะซึ่งเบื้องต้นนั้นประธานสภาผู้แทนราษฎรได้นัดหมายที่จะมีการลงมติรับหลักการในวาระแรกในวันพรุ่งนี้เวลา 15 นาฬิกาค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณเสาวภาคะ